สวัสดีครับพี่หมอป๋อมจาก Applied Physics ครับอันนี้น้องๆถามกันมาแต่เพราะว่าเรามีอยู่2เล่ม เล่มแรก ก็คือเล่ม basic นะจ๊ะน้องๆอยากทราบว่ามันต่างกันอย่างไรเล่ม basic เนี่ยเราเรียนกัน11คาบ นะครับแล้วใครที่ยังไม่ค่อยมั่นใจก็มาต่อโจทย์ Advanced คือตะลุยโจทย์อันนี้อีก8คาบ ใครที่ไม่ค่อยมีเวลานะจ๊ะบางคนมาสมัครเอา 1-2 ที่ก่อนสอบเลยเรียน11คาบพี่สอนให้หมดแล้วจ้ะ trick ทุก trick สอนหมดสอนทุกข้อสอนทุกหน้าโอเคนะจ๊ะแต่ใครที่มีเวลาก็แนะนำจ้ะไปฝึกความมั่นใจเพิ่มอีกนิดนึงเพราะมันจะมีโจทย์ที่มันใหม่ๆโจทย์ที่น่าสนใจเพิ่มมาให้จ้ะ โอเคนะจ๊ะรวมกันแล้ว2อันเนี่ย40กว่าข้อทีเดียวนะจ๊ะ40กว่าข้อของโจทย์ที่คล้ายจริงมากๆโอเคนะจ๊ะ พอเห็นประเด็นแล้วนะอีกนิดหนึ่งจ้ะความสำคัญของ GAT น้องบางคนยังงงๆอยู่จ้ะ GAT เนี่ยน้ำหนักคะแนนเนี่ยสูงมากจ้ะน้องดูนะจ๊ะน้ำหนักคะแนนมันสูงมากบางปีที่1ประเทศ รัฐศาสตร์จุฬาเลยจ้ะเพราะว่ามันมี GAT ไทย GAT อังกฤษรวมกันแล้วทั้งไทยทั้งอังกฤษรวมกันแล้วคะแนนบางปี 90% แทบไม่ต้องสอบวิชาอื่นเลยได้ที่1ประเทศไทยไปเลยถ้า GAT ไทยดี GAT อังกฤษดีพี่สอนเฉพาะ GAT ไทยนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะอันนี้ทำความเข้าใจเพราะนั้นบางปีเนี่ยตรงนี้ 45% เลยจ้ะน้ำหนักขนาดนั้น นะวิชาอื่นที่คะแนนหย่อนลงไปเลยถ้าเทียบกับวิชา GAT มีหลายคณะจ้ะอักษรศิลปศาสตร์นิเทศศาสตร์มนุษยศาสตร์นิติศาสตร์สังคมท่องเที่ยวคะแนนเยอะมากแพทย์ทันตแพทย์ก็ไม่เลวพยาบาลบัญชีเศรษฐศาสตร์ 30% ที่เหลือก็หย่อนลงมาสัตวแพทยศาสตร์เวชครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์อันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงได้นะจ๊ะโอเคนะครับวิศวะเภสัชสถาปัตย์เกษตรศิลปกรรมก็ว่ากันไปตามแต่ละความต้องการของคณะนั้นๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสูงไหมจ๊ะ สูงมากนะจ๊ะสูงมาก เลยอยากจะย้ำว่าถ้าไม่ได้เรียนเนี่ย นะครับมันศูนย์แต้มนะจ๊ะมีทุกปีแต่คนที่เรียนมันก็เต็ม150แต้มมีทุกปีจ้ะ เราจะเป็นแบบไหนเราต้องเลือกชีวิตเราเราเลือกมาดูจ้ะมาดูคอนเทนต์ข้างในหน่อยเวลาเรียนกับพี่เจออะไรบ้าง อันนี้ก่อนอื่นมาเรียนนะจ๊ะเข้าใจสัญลักษณ์ ADF 99S เลยจ้ะ หลังจากนั้นมีการทดสอบตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่คาบแรกเรียนโจทย์จริงหมดเลยนะจ๊ะเฉลยทุกข้อ นะฮะสำคัญมากจ้ะเฉลยทุกข้อเลยจ้ะ แล้วก็มีเทคนิคในการทำข้อสอบมีโครงเรื่องข้อสอบที่เราภูมิใจมากหน้า 12 13 เนี่ยรุ่นพี่ย้ำมาเลยบอกว่าพอรู้เรื่องโครงข้อสอบทำคะแนนเต็มได้ง่ายๆ แล้วเราจะฝึกจับเวลาเพราะโจทย์เนี่ยมันมีหลายแบบโดยเทคนิคเนี่ยมันมีเยอะด้วยเพราะฉะนั้นการทำโจทย์เนี่ยตั้งแต่ง่ายไปหายากตั้งแต่1บวกไปหา5บวกโจทย์มีหลายแบบจ้ะหลังๆน้องๆจะฝึกโจทย์4บวก5บวกซะเยอะเพราะนั่นคือข้อสอบจริงแล้วโอเคนะจ๊ะเรียนคอร์ส basic ซัดไปแล้ว11คาบ มาต่อคอร์ส Advance ไปอีก 8 คาบ รวมกันแล้วเกือบ 20 คาบจ้ะเพราะนั้นเต็ม 150 คะแนนเนี่ยไม่ยากจนเกินไปจ้ะ มีความมั่นใจได้เลย โอเคนะครับพอเข้าใจนะแต่เด็กบางคนเนี่ยก็มาเรียนตรงนี้ก่อนเล่มแดงจ้ะเพื่อไปต่อเล่มเขียวเพราะว่าถนัดแพทย์มันมี GAT แพทย์อันนั้นเนี่ยเป็นคะแนนสูงมากเหมือนกันเขาก็มาเรียนตรงนี้เป็น basic ไปก่อน40กว่าข้อแล้วไปเรียนตรงนั้นต่อ20 ข้อเพราะฉะนั้นโอกาสจะได้คะแนนเต็ม100ของถนัดแพทย์ก็สูงมากอันนั้นก็เป็นอีก step หนึ่งนะจ๊ะ โอเคนะครับพอจะเข้าใจ concept คร่าวๆพี่คิดว่าตอบคำถามไปพอสมควรแล้วเดี๋ยวเจอกันที่คอร์สเลยครับโอเคครับสวัสดีครับ